สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถปูยางขนาด หก เมตรนะครับผมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถปูยางของยี่ห้อ SUMITOMO นั่นเองนะครับลูกค้าครับอ่าเป็น SUMITOMO รุ่น HA หกสิบ ดับเบิลยู เจ็ด นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่มาใหม่เลยแล้วก็รุ่นเจ็ดนะฮะก็แน่นอนเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมานะลูกค้าครับเพราะว่าเจ้าพวกรุ่นเจ็ดอย่างนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่นะครับเขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail นะลูกค้าเพราะการทำงานการตอบสนองเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีนะฮะทำงานไวขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับนี่นะฮะ HA สิบ W แน่นอนรหัส W นะฮะก็จะบอกถึงสเปคของเขาที่เป็นสเปคล้อยางแบบนี้นั่นเองนะครับนี่นะฮะรถปูยางสเปคล้อยางนะครับมาใหม่สวยๆนะลูกค้านี่อุปกรณ์เสริมนะฮะต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ครบนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูแผงหม้อน้ำกันหน่อยนะครับนี่ชึบ อ่ะนี่นะครับ ภาพแผงหม้อน้ำนะฮะก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะรุ่นใหม่หล่อๆนะครับลูกค้าอ่า HA สิบ W ตีด้านด้านข้างทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะครับนี่กระบงกระบะสวยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ อ่า HA สิบ W นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูปั๊มไฮดรอลิกของเขากันบ้างนะครับ นี่นะครับปั๊มไฮดรอลิกนะครับ แห้งๆสวยๆนะลูกค้าชุดตรงชุดสายนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะตัวนี้นะครับแห้งดีมากๆนะครับอ่าโอเคนะครับ งามๆนะครับคันนี้นะนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขามีทั้งตัวสั่นและก็ตัวสับนะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยนี่ตัวคุม control อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะสั่นสับพร้อมนะฮะตรงสเปคงานกรมทางเอาไปเนี่ยลุยงานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ชุดสายตรงกลางต่างๆของเขาเนี่ยนะครับก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยทั้งคันนะครับตัวนี้นะนี่โอเคอ่ะเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์ของเขากันหน่อยนะครับ นะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะลูกค้าครับเขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าแล้วก็ในส่วนของเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ ISUZU สี่ เจ เจ หนึ่ง นั่นเองตัวนี้นะครับเดี๋ยวพาดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆนะครับ นะครับ แห้งๆสวยๆนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวปิดก่อนนะฮะนี่นะฮะ อ่าที่นงที่นั่งสวยนะครับตัวนี้นะครับหน้าจงหน้าจอนะครับสวยหมดนะครับนี่หน้าจอแสดงผลก็ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test เบื้องต้นกันเดี๋ยวผมลองเดินหน้าถอยหลังให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ขับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับนี่ นะครับ ถอยหลังก็ดึงลงหลังแค่นี้แล้วก็หมุนตัววอลลุ่มได้เลยนะครับนี่นะฮะ ชุดพวงมาลัยนะครับแค่นี้เลยนะครับ อ่านี่นะฮะ ปึ๊บเดินหน้านะครับ หมุนพวงมาลัยแค่นี้เลยนะครับง่ายมากๆนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาลอง test พวกระบบเตาเติงกับพวกสกงสกรูกันนิดนึงนะครับนี่นะครับ ตัวเดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับมา ลองตัวสกรูกันนะครับนี้ตัวสั้นนะครับ นี่นะครับทำได้ปกตินะครับเตายกขึ้นลงนะครับ ปิดก่อนนะครับนี่เตายกขึ้นลงนะครับได้ปกตินะครับนี่นะครับ ตัวกระบะด้านหน้านะครับนี่นะฮะขึ้นลงได้ปกตินะครับนี่นะครับ ตัวกลางเต้านะครับนะฮะอันนี้กลางฝั่งซ้ายนะครับนะฮะหุบเข้านะครับได้ปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวลองฝั่งขวานิดนึงนะครับ นี่นะฮะ อ่าได้ปกตินะครับ อ่านี่นะครับ ตัวใบปั่นนะครับ นะฮะหมุนได้ปกติทั้งสองตัวนะครับก็เรียกได้ว่าระบบ control ต่างๆของเขาเนี่ยก็มาครบหมดนะครับเอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องแล้วก็เป็นการ test ระบบเบื้องต้นนะของเจ้าตัวรถปูยางคันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถปูยางนะครับผม SUMITOMO HA สิบ ดับเบิลยู เจ็ด คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกการใช้งานของเขานะฮะพวกเครื่องของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ครบหมดเลยทำงานได้นิ่มหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยอยู่ช่วงสองล้านต้นเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่นี้กับตัว SUMITOMO HA หกสิบ ดับเบิลยู เจ็ด คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านได้ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ